สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World นะครับ ในวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในช่วงของ Player World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงสุดยอดนักเตะที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในโลก เขาคือสัญลักษณ์ของความขยันและความทุ่มเท เขาคือไอดอลของแฟนบอลและนักฟุตบอลจำนวนมาก ชื่อของเขาก็คือคริสเตียโน โรนัลโด วันนี้เราจะมาเล่าถึงประวัติความเป็นมาของเขากัน จากจุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบันเขาผ่านอะไรมาบ้าง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คริสเตียโน โรนัลโดเกิดวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ หนึ่งเก้าแปดห้า ในเมืองซานโตแอนโตนิโอ พ่อของเขาชื่อโจเซ่ ดินิส อาเวโร และแม่ชื่อมาเรีย โดโลเลส ดอส ซานโตส อาเวโร โอ้โห ชื่อจะยาวไปไหน โรนัลโดเติบโตมาในบ้านที่ยากจน พ่อของโรนัลโดเป็นคนสวนเทศบาล และแม่ของเขาก็เป็นแม่ครัว บ้านของโรนัลโดสมัยเด็กไม่มีไฟฟ้าใช้ด้วยซ้ำ ไม่ได้มีฐานะเงินทองพื้นฐานอะไรเหนือกว่าใครเขาเลย ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้โรนัลโดถูกคนรอบตัวไม่ว่าจะเพื่อนหรือแม้กระทั่งอาจารย์ที่โรงเรียนบูลลี่กลั่นแกล้งมาตั้งแต่เด็ก วันหนึ่งโรนัลโดทนไม่ไหวเพราะถูกอาจารย์ล้อเลียนเรื่องที่บ้าน เขาถึงกับควบคุมอารมณ์ไม่อยู่แล้วก็เขวี้ยงเก้าอี้ใส่อาจารย์ โอ้โห และสุดท้ายก็กลายเป็นตัวเขาเองที่ถูกไล่ออกจากโรงเรียน แต่ถึงอย่างนั้นโรนัลโดก็เปลี่ยนตรงนี้ให้กลายเป็นโอกาส เขาเป็นเด็กที่มี passion และใจรักฟุตบอลมาตั้งแต่เด็ก พออายุได้ สิบสี่ ปี เขาก็ตัดสินใจว่าเขาจะมุ่งมั่นเป็นนักฟุตบอลอาชีพให้ได้ ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า โรนัลโดได้เข้าร่วมกับสโมสรท้องถิ่นอย่างเนชั่นแนล และหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะของหนึ่งในทีมที่ใหญ่ที่สุดในโปรตุเกสอย่าง Sporting ซี พี โดยที่เขาได้ลงเล่นให้กับทีมไปทั้งหมด สามสิบเอ็ด เกม ยิงไป ห้า ประตู และทำไป สาม แอสซิสต์ และได้คว้าแชมป์ซูเปอร์คัพของลีกโปรตุเกสมาอีกด้วย ในปี สองพันสาม เรียกได้ว่าเป็นปีแจ้งเกิดของเขาเลยก็ว่าได้ เพราะในช่วง pre-season Sporting ซี พี ได้เล่นเกมอุ่นเครื่องกับทีมยักษ์ใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในเกมนั้น เกมจบที่สกอร์เท่าไหร่คนอาจจะจำกันไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่ทุกคนทั้งคนดูและผู้จัดการทีมอย่างเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันจำได้ไม่เคยลืมเลย ก็คือปีกซ้ายที่โชว์ฝีมือได้อย่างน่ามหัศจรรย์ใจ ซึ่งนั่นก็คือโรนัลโดในวัย สิบแปด ปีนั่นเอง ด้วยความเร็วที่จี๊ดจ๊าดลีลาและความสามารถเฉพาะตัวที่โดดเด่น ความสามารถในการเข้าทำและพละกำลังอันมหาศาลของเจ้าหนูโรนัลโด ที่ทำให้จอห์นโอเชที่รับหน้าที่เป็นแบ็คขวาให้แมนยูในตอนนั้นถึงก็ต้องปวดหัวกุมขมับแทบจะทั้งเกมขนาดที่ว่ารอยคีนกัปตันของปีศาจแดงนะเวลานั้นออกมาพูดติดตลกเลยว่าหลังจากจบเกมจอห์นควรต้องไปพบแพทย์เพราะเขาโดนหลอกจนปวดหัวไปหมด พอถึงเวลาพักครึ่งเซอร์อเล็กซ์ถึงกับต้องเรียกปีเตอร์แคนยอน ซี อี โอ ของสโมสรณเวลานั้นมาคุยด้วย โดยที่เซอร์อเล็กซ์ยืนยันเสียงแข็งว่าถ้าไม่ได้เซ็นสัญญากับเจ้าเด็กคนนั้น เราจะไม่กลับบ้าน โอ้โห บอกเลยว่าวันนั้นหลังจากเกมจบ นักเตะนั่งรอบนบัสกันอยู่นานมาก แล้วก็สงสัยว่าเมื่อไหร่จะได้กลับวะ แต่สุดท้ายแล้วพอเซอร์อเล็กซ์เดินขึ้นรถมา นักเตะในทีมก็ถามว่าเราได้ตัวเขามาไหม เซอร์อเล็กซ์ไม่ได้ตอบอะไรแต่แค่ยิ้มเฉยๆ ซึ่งสุดท้ายแล้วก็เป็นอย่างที่เห็น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้จัดการเซ็นสัญญากับเพชรเม็ดงามอย่างคริสเตียโน่ โรนัลโดมาได้สำเร็จ ตัดหน้าทั้ง Barcelona และมาดริดไปได้อย่างพอดี ด้วยข้อเสนอที่ดีกว่าและการจัดการเซ็นสัญญาได้อย่างรวดเร็ว ในฤดูกาลแรกกับแมนยู โรนัลโดได้ลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบ เกม และทำสกอร์ไปทั้งหมด หก ประตูกับอีก เก้า แอสซิสต์ แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น คริสเตียโน่ โรนัลโดอยู่กับแมนยูนานถึง ห้า ปี ทำผลงานกับแมนยูได้อย่างยอดเยี่ยม โดยที่เขาลงเล่นไปทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบสอง เกม ยิงไป หนึ่งร้อยสิบแปด ประตู กับอีก หกสิบเก้า แอสซิสต์ และได้รับความสำเร็จอีกมากมาย ได้จับถ้วยรางวัลกับทีมมาเป็นจำนวนมาก อย่างการคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาล สองพันเจ็ด สองพันแปด เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก สาม ครั้งต่อเนื่องในปี สองพันเจ็ด สองพันแปด และ สองพันเก้า ชนะรายการ เอฟ เอ คัพในปี สองพันสี่ ชนะลีกคัพอีก สอง ครั้งในปี สองพันหก และ สองพันเก้า ชนะรายการฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพในปี สองพันแปด อีก และชนะรายการซูเปอร์คัพ สอง ครั้งในปี สองพันเจ็ด และ สองพันแปด และในส่วนของผลงานส่วนตัวเขาก็ได้บัลลังก์ดอร์ไปในปี สองพันแปด ซึ่งเป็นปีที่เขาได้เป็นดาวซัลโวนักเตะที่ทำประตูเยอะที่สุดทั้งในพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนลีกในปีเดียวกัน ในปีนั้นเขากดไป สามสิบเอ็ด ประตูในลีก และอีก แปด ประตูในแชมเปี้ยนลีก นอกจากนี้เขายังได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีของสโมสร สอง ปีซ้อนในปี สองพันหก และ สองพันเจ็ด อีกด้วย ในฤดูกาลถัดมาฤดูกาล สองพันเก้า สองพันสิบ เขาก็โบกมืออำลาแมนยู และย้ายไป Real Madrid ด้วยค่าตัวสถิติโลกสูงถึง แปดสิบ ล้านปอนด์ และทะยานพุ่งสู่การเป็นหนึ่งในสุดยอดนักเตะที่ไม่มีใครในโลกไม่รู้จัก ตลอดเวลาที่อยู่ที่มาดริด โรนัลโดลงเล่นไปทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบแปด เกม ยิงไปทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ ประตู และทำไปอีก หนึ่งร้อยสามสิบสอง แอสซิสต์ แม่เจ้า เรียกได้ว่ายิงระห่ำแบบไม่มีอะไรมาหยุดยั้งเขาได้เลยทีเดียว ด้วยความสำเร็จที่เขาคว้ามาได้เนี่ย จากการเป็นผู้เล่นของมาดริดก็เรียกได้ว่าแทบจะต้องซื้อตู้เพิ่มกันทุกปีเลยทีเดียว โดยที่เขาคว้าแชมป์ลีก สอง ครั้งด้วยกันในปี สองพันสิบเอ็ด และ สองพันสิบหก ชนะรายการแชมเปี้ยนลีกถึง สี่ ครั้งด้วยกันในปี สองพันสิบสาม สองพันสิบห้า สองพันสิบหก และ สองพันสิบเจ็ด ชนะรายการลีกคัพอีกถึง สอง ครั้งในปี สองพันสิบ และ สองพันสิบสาม ชนะซูเปอร์คัพ สอง ครั้งในปี สองพันสิบสอง และ สองพันสิบเจ็ด ชนะรายการคลับเวิลด์คัพถึง สาม ครั้งในปี สองพันสิบสี่ สิบหก และ สิบเจ็ด และชนะรายการยูฟ่าซูเปอร์คัพถึง สาม ครั้งในปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ในด้านของรางวัลส่วนตัว เขาชนะบัลลังก์ดอร์ถึง สี่ ครั้งด้วยกันกับ Real Madrid ในปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ สองพันสิบหก และ สองพันสิบเจ็ด ได้รางวัลนักเตะที่เก่งที่สุดในยุโรปของยูฟ่าไปอีก สาม ครั้งในปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด และได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรอีก สอง ครั้งในปี สองพันสิบสอง และ สองพันสิบ สาม นอกจากนี้เขายังเป็นคนทุบสถิติดาวซัลโวของลาลีก้ามากถึง สาม ครั้งด้วยกัน ด้วยการยิงไป สี่สิบ ประตูในปี สองพันสิบ สามสิบเอ็ด ประตูในปี สองพันสิบสาม และ สี่สิบแปด ประตูในฤดูกาล สองพันสิบสี่ ยิงจนตีนระบมกันเลยทีเดียว และพอในปี สองพันสิบแปด เขาก็ได้ย้ายไปอยู่กับทีมยักษ์ใหญ่ของอิตาลีอย่างยูเวนตุส ด้วยวัย สามสิบสาม ปี ท่ามกลางความสงสัยของแฟนบอลว่าด้วยอายุที่มากขึ้นแล้วเนี่ย ผลงานเขาจะ drop ลงหรือเปล่า แต่ไม่เลย โรนัลโดพิสูจน์ว่าอายุมันเป็นเพียงแค่ตัวเลข ตั้งแต่ย้ายมายูเว่จนถึงปัจจุบัน เขาลงเล่นไปทั้งหมด เก้าสิบสี่ เกม ยิงไป เจ็ดสิบเอ็ด ประตู และ สิบเก้า แอสซิสต์ เรียกได้ว่าอายุแทบไม่มีผลกับเขาเลย โดยที่เขาพาทีมคว้าแชมป์ลีกตั้งแต่ปีแรกที่ไปถึง และปีที่แล้วติดๆกันไปเลย สอง ปี และเขายังพาทีมคว้าแชมป์อิตาลีซูเปอร์คัพไปอีกด้วยในปี สองพันสิบแปด จึงทำให้เขาได้คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีของสโมสรไปครองอย่างง่ายดายในปี สองพันสิบแปด มาพูดถึงสถิติกับทีมชาติกันบ้าง โรนัลโดได้ลงเล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกในปี สองพันสาม และนับจากนั้นมาเขาลงเล่นไปทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบแปด เกม ทำไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง ประตูด้วยกัน คว้าแชมป์ยุโรปมาหนึ่งสมัยในปี สองพันสิบหก และยูฟ่าเนชั่นลีกไปอีกหนึ่งสมัยในปี สองพันสิบเก้า และนอกจากนั้นเขายังคว้าตำแหน่งผู้เล่นแห่งปีของทีมชาติมามากถึง สิบ ครั้งด้วยกัน นี่แหละของจริง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับประวัติความเป็นมาของตำนานที่ยังคงเล่นอยู่อย่างคริสเตียโน่ โรนัลโด ซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปด้วยสภาพร่างกายที่ฟิตเกินมนุษย์และความสามารถที่คงเส้นคงวาของเขา จึงทำให้เดาไม่ถูกเลยว่าเราจะได้เห็นเขาโลดแล่นอยู่บนสนามไปอีกกี่ปี แต่พูดได้เลยว่าเราคงจะไม่ได้เห็นเขาแขวนสตั๊ดในเร็ววันนี้อย่างแน่นอน แต่ต้องบอกก่อนเลยว่า แม้ว่าคุณจะเป็นแฟนคลับของโรนัลโดหรือเมสซี่ก็ตาม แต่ในฐานะแฟนบอล ผมต้องยอมรับเลยว่านับเป็นโชคดีของเราจริงๆ ที่ได้ดูนักเตะอย่างพวกเขาลงเล่นในสนามตัวเป็นๆกันในวันนี้ เพราะนี่คือตำนานที่จะถูกจดจำไปอีกนาน และชื่อของเขาก็คือคริสเตียโน โรนัลโด สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อน ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้เรื่องราวและสถิติของผู้เล่นคนไหน อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างกันเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ